สวัสดีค่ะเด็กๆทุกค
สวัสดีค่ะเด็ก
น ค่ะสำหรับกิจกรรมในกล่อง JR Smart Box นะคะสัปดาห์นี้นะคะครอบครัวสุขสันต์นะคะในวันจันทร์นะคะเด็กๆจะได้ทำ and then My Family Tree นะคะและใบนี้ก็เป็นใบแนะนำกิจกรรมสำหรับเด็กๆนะคะในนี้จะมีอะไรบ้าง นี่เลยนะคะก็จะมีนะคะ Family Tree แล้วก็รูปภาพนะคะมีทั้งคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเอ๊ะมิตรน้ำกับมิตรยาวจะให้ทำอะไรนะเด็กๆมิตรยาวคะครอบครัวของมิตรยาวมีกันกี่คนคะ
มีกัน5คนค่ะ
มีใครบ้างคะ
มีคุณปู่ มีคุณย่า มีมิตรยาว มีแฟนมิตรยาว มีน้องชาย แล้วก็มีน้องปอปุนค่ะ
เอ๊ะมีกันหลายคนเลยนะคะแล้วครอบครัวของเด็กๆล่ะคะมีกันกี่คนครอบครัวมิตรน้ำนะคะมีแค่3คนมิตรน้ำก็ จะมาดูซิว่ากิจกรรมวันนี้เราจะทำยังไงนะคะครอบครัวใครมีกันกี่คนก็ระบายสีเลยนะคะระบายสีครอบครัวไหนเดี๋ยวให้มิตรยาวซิระบายให้ดูซิว่าทำยังไงต่อนะ พอเราระบายนะคะเนี่ยมิตรน้ำก็ระบายด้วยแล้วกันนะคะ มิน้ำอยากเป็นผมสีเหลืองอ่ะมิน้ำอยากสวยอะค่ะมิน้ำก็เลยเป็นผมสีเหลืองนะคะ มิน้ำก็ระบายสีผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมิดาวก็ระบายเสร็จเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วทำยังไงต่อคะ เสร็จแล้วก็ตัดตามวงกลมนี้เลยนะคะ เด็กๆใช้กรรไกรเด็กๆต้องระมัดระวังด้วยนะคะเพราะว่ากรรไกรเป็นของมีคมนะคะ แต่ตัดเสร็จแล้วเด็กๆก็ นำมาทากาวนะคะทากาวแล้วก็แปะลงตรงนี้เรียบร้อยนะคะแล้วเด็กๆก็เขียนชื่อตัวเองข้างบนเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือคุณปู่คุณย่าเด็กๆก็นำมาแปะถ้าครอบครัวเด็กๆมีคนเยอะเด็กๆก็แปะให้เต็มต้นไม้ต้นนี้เลยนะคะเป็นยังไงคะกิจกรรมนี้เด็กๆว่าเด็กๆทำได้ด้วยตัวเองไหมคะมิดาวล่ะคะคิดว่าเด็กๆที่ห้องทำได้ด้วยตัวเองไหมคะ
โอ้ยทำได้แน่นอนค่ะ เพราะว่ากิจกรรมนี้ง่ายมาก แล้วก็เด็กๆก็จะสนุกด้วยนะคะ
ค่ะมิน้ำกับมิดาวรอชมผลงานของเด็กๆอยู่นะคะบ๊ายบายค่ะ